คำถามเยอะเลยแล้วถามเข้ามาเยอะมากว่าคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ผู้พิการเนี่ยจะต้องลงทะเบียนดิจิ t a ลวอลเล็ตหรือเปล่า วันนี้ฟังครับ คุณเผ่าภูมิเนี่ย ว่าที่รัฐมนตรีช่วยคลังนะใช้คำนี้แล้วกันนะ วันนี้บอกชัดเจนแล้วนะครับ คนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนไปแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนดิจิ t a ลวอลเล็ตแล้วนะครับ เพราะรัฐมีฐานข้อมูลของคุณอยู่แล้วอ่ะชัดเจนนะ ทีนี้มีประโยคนึง เรื่องการโอนเงินกันยายนเนี่ยน่าจะได้เลยนะครับ แต่ฟังก่อนนะกันยายนเนี่ยได้ในการโอนรูปแบบไหน เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับ ต้องรอรัฐบาลเขาแถลงนโยบายก่อน ซึ่งตอนนี้ ทางคุณเผ่าภูมิก็คงมีในใจแล้วล่ะว่าโอนเงินให้แบบไหนโอนยังไงได้เป็นเงินสดได้เป็นวงเงิน รอฟังเขาตอนแถลงนโยบายไปแล้วคำถามต่อมาอ้าวแล้วคนอื่นๆทำยังไง เพราะว่ากันยายนเนี่ยกลุ่มที่เป็นบัตรคนจนผู้พิการเนี่ยเขาไม่ต้องลงทะเบียนใช่ไหมเขาก็จะได้เงินไปแล้วมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนอื่นๆคุณก็ต้องรักษาสิทธิ์ของคุณ เช่น คนที่ ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วคุณลงทะเบียนในดิจิ t a ลวอลเล็ตไปแล้วผ่านแอปทางรัฐ อันนี้คุณไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับ เพราะ คุณได้ไปแล้ว คุณได้ไปแล้วจากการที่รัฐให้กันยายนถูกไหม คุณก็ไม่ต้องไปสนใจลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่เป็นไร เพราะว่ารายชื่อเขาไม่ให้ซ้ำซ้อนนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นก็คือได้บัตรคนจนไปแล้ว ไอ้ที่คุณไปลงทะเบียนในดิจิ t a ลวอลเล็ตมันจะถูกตัดไปเลยทันทีนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่ผู้พิการจะทำยังไง คุณรักษาสิทธิ์ของคุณด้วยการ 1. ใครมีโทรศัพท์มือถือ คุณก็ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ซึ่งสามารถลงได้ ตอนนี้นะ จนถึงวันที่ 15 กันยายน ซึ่งเป็นไปตามแผนเดิมของเขา ส่วนคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ 16 กันยา คุณรักษาสิทธิ์ของคุณไว้ คุณก็ไปลงทะเบียน ซึ่งเดี๋ยวรอรัฐบาลเนี่ยเขาแถลงนโยบายก่อน ตอนนี้เขายังแบบ จับคู่รักหวานชื่นกับประชาธิปัตย์กันอะไรมาลุมมาตุ้มกันอยู่ก็ว่ากันไป รอเขาแถลงนโยบายแล้วเรื่องดิจิ t a ลวอลเล็ตมันก็จะเป็นไปตามไทม์ไลน์ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างผมบอกเอง แต่วันนี้ยินดีกับ ผู้พิการกับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าคุณไม่ต้องลงทะเบียน ส่วนผู้พิการเนี่ยรายละเอียดต่างๆ ว่าเอ้าแล้วมันจะได้ทุกคนอะไรอย่างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมเช็คให้